สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารที่แสนอร่อยนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆจ้ะนะจ๊ะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูผัดพริกแกงนะคะ ใส่ไก่นะคะ ใส่ใบโหระพาจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจ้า วัตถุดิบของเรานะคะ มีไก่นะคะ มีหน้าอกไก่นะคะสองชิ้นนะคะ แล้วก็มีสะโพกสองชิ้นค่ะทุกคนนะคะ อ่า ส่วนอันนี้เป็นใบโหระพาล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ไก่ก็เช่นกันค่ะนะคะ ไก่ก็ได้ล้างน้ำเกลือนะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้ค่ะนะคะ อ่า ส่วนอันนี้นะคะเป็นพริกแกงนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายขาว น้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้ละจ้ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่ก่อนนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนะคะ ผัดไก่ใส่พริกแกงใบโหระพาจ้า เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปทำการผัดอร่อยๆด้วยกันจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะ น้ำมันพืชจ้า ผัดเครื่องแกงของเราให้หอมเลยนะคะ จากนั้นนะจ๊ะเติมนะคะ ไก่ของเราลงไปเลยจ้า ผัดรวมกันจ้า จากนั้นนะจ๊ะปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวรอนะคะ ให้ไก่ของเราเดือดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงค่ะ จากนั้นนะจ๊ะให้เราเติมนะคะ น้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยจ้า ปิดฝาหม้อไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนะคะ ผัดไก่ของเรานะจ๊ะเดือดดีแล้วจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเลยจ้า เติมนะคะ ผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะ น้ำตาลทรายขาวจ้าใส่ลงไปเลยจ้า ผงนัวจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำปลาจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ซอสฝาเขียวนะคะ เติมลงไปเช่นกันค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ผัดไก่ใส่พริกแกงใบโหระพาอร่อยๆไปกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะจ๊ะ พระเอกของเรานะจ๊ะ เติมนะคะ ใบโหระพาลงไปเลยจ้า เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟอร่อยๆด้วยกันค่ะ ตักเสิร์ฟอร่อยอร่อยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะ ตกแต่งนะคะ ด้วยใบโหระพาหน่อยจ้า สวยๆหน่อยจ้า เรียบร้อยค่ะ ผัดไก่ใส่พริกแกงใบโหระพาจ้า ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้ามาจ้า ทานด้วยกันอร่อยอร่อยจ้าทุกคน อ่า เดี๋ยวบ้านเหินฟ้าอินดี้นะคะ คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ ลาไปแล้วค่ะ